สวัสดีครับสีัสดครับผมบิลกินครับผมครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโชว์ซัมเมอร์โซนิกนะครับผมทั้งสองรอบเลยเป็นรอบธรรมดาแล้วก็รอบเอ็กซ์แวร์โชว์ลุ้สึกไงบ้างครับก็จริงๆดีใจมากดีใจมากแล้วก็สนุกมากๆเพราะว่าเราสองคนก็ตั้งใจทําโชว์นี้มากๆนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่พอมาถึงแล้วคนคนดูชอบอะไรเงี้ยแล้วก็มันเหมือนเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้มาเล่นที่นี่นะในงานที่เป็นงานระดับโลก แล้วก็ที่จริงอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การซัพพอร์ตเราไม่ว่าจะเป็นแฟนๆชาวไทยนะครับผมแล้วก็เป็นแฟนชาวญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าก็มีรอบเอ็กซ์โตรโชว์เนี่ยจะมีออนสตรีมมิ่งด้วยแฟนๆก็แบบดูกันทั้งหมดเลยขอบคุณจริงๆนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนพวกเราสองคนนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณยูโรโซฟิวสิคจินานุนิ้วฟิวสิคไทยแลนด์แล้วก็ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่จากดาราบิ้งบิ้งมิวสิคดาองกบแล้วก็ขอบคุณทีมงานพี่พีคิดเอ็นเตอร์เทนเมนต นี่คือทุกคนครับขอบคุณท<ห>ุกคนวันด้วยครับขอบคุณครับ,บคบ๊ายบาย